ตอนนี้อยู่วัดช่องแสมสารสัตหีบนะครับ ขึ้นไป โบสถ์กันแล้วกัน มาไหว้พระแล้วก็ทำทาน เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์วัดช่องแสมสารสัตหีบนะครับ เดี๋ยวรีวิว รอบๆวัดแล้วก็ ค่อยมาไหว้พระครับ นี่สมเด็จพระสังฆราชนะครับเจริญ โบสถ์ก็มี ภาพวาดนะครับ ภาพวาด ฝาผนังที่โบสถ์สวยงาม นะครับ มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ออกไปข้างนอกเหรอไปลอดโบสถ์นะครับ วันนี้ก็วันหยุดคนมาไหว้พระเยอะ เดี๋ยวไปลอดใต้โบสถ์นะครับนะ ออกมาครั้งที่แล้วตอนนี้ไออาคารนี้ก็ยังไม่สร้างเลย เขาสร้างใหม่แล้วอาคารนี้ อันนี้ก็พระราหูนะครับ พระราหู ครับนี่ก็เป็นหูหนูทิพย์นะครับก็เป็นตำนานความเชื่อของ ชาว ปูเนประเทศอินเดียมีความเคารพนับถือในองค์พระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จผล ในสิ่ง ที่มาขอจึงกระซิบข้างหูหนู มุสิกะกระซิบ หูซ้ายเอามือปิด หูหนูด้านขวา อ๋อก็ให้กระซิบ ด้านซ้ายแล้วก็เอามือปิดหูหนูด้านขวากระซิบหูหนู ด้านขวาเอามือปิดหูหนูด้านซ้ายด้วย อ๋อ คือถ้ากระซิบหูหนูด้านซ้ายก็จะเอามือปิดหูหนู วัดด้านขวา ถ้ากระซิบหูหนูด้านขวาก็จะเอามือปิดหูหนูด้านซ้าย โดยหนูจะคอย กราบเตือน พระพิฆเนศให้ประทานความสำเร็จตามผล ที่ท่านปรารถนาไว้ทุกประการนะครับ
เราเป็นพญาหนู ในบรรดาหนูทั้งหลายสิ่งที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานนั้น
อืม อืม
เราจะบอกต่อกับพ่อพิฆเนศให้บันดาลให้ท่านมีแต่ความสำเร็จสมประสงค์ตามที่ท่านขอโดยเร็ว
อืม อืมครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ เดี๋ยว
เราเป็นพญาหนู
นี่ก็เข้าไป
ในบรรดาหนูทั้งหลาย
ข้างในใต้โบสถ์นะครับ
ท่านตั้งจิต
ก็มี
เราจะบอกต่อ
คนก็มาทำบุญ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ๋อนี่เป็นเต่า สมเด็จมหาลาภนะครับ เขาให้เวียนขวา เดี๋ยวเวียนขวา
เราจะบอกต่อกับพ่อพิฆเนศให้บันดาลให้ท่านมีแต่ความ
ในวันนี้เป็นหอระฆังเขานะครับ คนก็เดินเวียนขวา ทีแล้ว อันนี้ก็เป็น รอบโบสถ์นะครับบริเวณโบสถ์ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับอยู่วัดช่องแสมสารสัตหีบแนะนำมาไหว้พระทำบุญนะครับ